สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร สนับสนุนข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์จังหวัดระยอง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยอง มอบหมายเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดระยอง เป็นผู้แทนมอบสิ่งของให้กับพระภิกษุสามเณร ในการนี้ นางสายพิน สิชฌนุกฤษฏ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระยองพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการดำเนินการถวายข้าวสารอาหารแห้งแก่วัด และพระภิกษุสามเณรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ณ วัดโคดทิมธาราม อำเภอเมืองระยอง วัดป่าประดู่พระอารามหลวง อำเภอเมืองระยอง วัดบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย วัดชากผักกูด อำเภอนิคมพัฒนา และวัดชากหมาก อำเภอบ้านฉางค่ะ